พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยกำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกภูริศแสงสว่างและพลทหารภัทรกรสมสากำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์
ยกแจกันขึ้นเลยค่ะ มองกล้องนี้นะคะ
นะครับ ขอท่ามือไหว้
ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้
ครับผมเรียบร้อยครับ
องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานนิทรรศการที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรา นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานเปิดงานปฐมบทแห่งศูนย์ศึกษาต้นแบบการเรียนรู้สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทราและมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดออกแบบและปลูกพืชผสมผสานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 การประกวดวาดภาพบนกระดานดำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-6 และการประกวดเกษตรกรดีเด่นสาขาเกษตรผสมผสานสาขาปศุสัตว์และสาขาประมง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจัดงานปฐมบทแห่งศูนย์ศึกษาต้นแบบการเรียนรู้สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนขึ้นระหว่างวันนี้ถึง 12 สิงหาคมนี้เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นเป็นแห่งแรก และด้วยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อสร้างประโยชน์อย่างยั่งยืนให้แก่ราษฎรตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงงานอย่างต่อเนื่อง และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2568 จึงได้รวบรวมองค์ความรู้ต่างๆมาจัดแสดงในครั้งนี้ โอกาสนี้เยี่ยมชมผลงานที่ได้รับรางวัลและเปิดนิทรรศการปฐมบทแห่งศูนย์ศึกษาต้นแบบการเรียนรู้สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนบริเวณสวนของพ่อ ซึ่งหน่วยงานต่างๆได้นำผลงานจากการน้อมนำแนวพระราชดำริที่ได้จากการศึกษาทดลองวิจัยจนเกิดผลสัมฤทธิ์ชัดเจนมาจัดแสดงนิทรรศการและผ่านกิจกรรมหลากหลายอาทิการสาธิตและฝึกอบรมการเพาะเลี้ยงปลานิลการเลี้ยงและแยกรังชันโรงการทำปุ๋ยหมักเติมอากาศการเพาะเลี้ยงไก่และแพะการเพาะชำกล้าไม้การจัดดอกไม้ในขวดแก้วการทำพวงกุญแจจากหญ้าแฝกการทำกระถางรักโลกทำหมอนหอมและการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรจากเกษตรกรหมู่บ้านรอบศูนย์ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 จังหวัดจันทบุรี วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 ตำบลพลวง อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี โรงเรียนนี้เดิมชื่อว่าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์มะขาม ตั้งขึ้นปี 2504 ต่อมาปี 2536 เปลี่ยนเป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จันทบุรี ให้การศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาส และจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และจันทบุรี เปลี่ยนใช้ชื่อในปัจจุบันเมื่อปี 2556 เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 637 คน ครูและบุคลากร 73 คน โรงเรียนมุ่งพัฒนาส่งเสริมทักษะทางด้านวิชาการครอบคลุมทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเฉพาะทักษะภาษาจีน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา สอดคล้องกับลักษณะพื้นที่เศรษฐกิจ ให้สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต การปลูกฝังการอนุรักษ์โขน ศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย ส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพตามความต้องการ เพื่อให้ผู้เรียนมีประสบการณ์รอบด้าน และสร้างรายได้ระหว่างเรียน พร้อมทั้งมีพิธีมอบสิ่งของพระราชทานได้แก่กระเป๋านักเรียนและผ้าห่ม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีเชิญไปมอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 48 ด้วย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 12 สิงหาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 สิงหาคม 2568 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 สิงหาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ